เวอร์วีซ่าควรที่จะจดทะเบียนสมรสดีไหม มาดามก็ต้องตอบเลยนะคะว่าใครที่ over วีซ่าเป็นผีน้อยอยู่ ถ้าจดได้นะคะมาดาม อันนี้ความรู้สึกของมาดามนะ มาดามแนะนำให้คุณนะคะจดไว้เหอะ จดทะเบียนสมรสเนี่ยเพราะอย่างน้อยนะคะ ถ้าสมมุติวันใดวันหนึ่ง ความโชคดีมันไม่ใช่แล้วแบบเออเจอตมถูกจับขึ้นมาเนี่ย คนที่มีใบสมรสของกับสามีเกาหลีเนี่ยมีโอกาสที่จะยื่นขอตัว ซี สาม หรือตัว เอฟ หก เข้ามานะคะ คนที่ถูกจับเนี่ยบอกเลยว่าวีซ่าอย่างอื่นไม่ผ่านนะคะ ผ่านยากมากไม่ว่าจะเป็นวีนักเรียนวีท่องเที่ยวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ถูกจับนะคะ มีโอกาสที่จะยื่นขออ่าวีซ่าที่มีสามีนะคะ มีใบสมรสกับคนเกาหลี มีโอกาสผ่านนะคะ วีอย่างอื่นเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะ ดังนั้นใครที่โอเวอร์วีซ่าเป็นผีน้อยอยู่ณตอนนี้มาดามแนะนำให้คุณควรจดไว้นะคะ ถ้าถูกจับจะได้มีโอกาสทำเป็นวีซ่ากลับเข้ามา ส่วนในเรื่องของจดแล้วจะกลับเลยไหม อันนี้แล้วแต่คุณค่ะ ถ้าจดแล้วไม่กลับก็อยู่เกาหลีต่อแบบผีน้อยเหมือนเดิมนะคะ อยู่แบบผิดกฎหมาย ถ้าเจอตมก็ต้องระวัง แต่ถ้าอยากนะคะให้ได้วีซ่าอยู่แบบถูกกฎหมาย คุณต้องรายงานตัวกลับ และต้องจ่ายค่าปรับ ค่าปรับแพงมากนะคะในยุคนี้ มาดามอัดคลิปอยู่เดือน กุมภาพันธ์นึกอยู่ <laughs> เดือนกุมภาพันธ์ ตอนนี้มันต้องจ่ายค่าปรับ ถ้าไม่จ่ายค่าปรับคุณจะติดแบ็คลิสต์ก็คือยื่นวีซ่าไม่ผ่านว่าอย่างนั้นเถอะดังนั้น ยุคนี้ถ้าจะยื่นขอวีซ่าต้องจ่ายค่าปรับ และต้องกลับไปยื่นวีซ่าที่ประเทศไทยนะคะ พักพาด้วย หก เดือนถึงจะยื่นวีซ่าได้ แต่ถ้าใครท้องนะคะ เป็นผีน้อยท้องสามารถขอ เอฟ หก ได้ที่ในประเทศเกาหลี แต่ต้องจ่ายค่าปรับนะคะ ดังนั้นยุคนี้มาดามแนะนำใครที่โอเวอร์วีซ่าควรที่จะจดทะเบียนสมรสไว้ จดไว้ก่อน รอก็ได้รอเผื่อเขามีโครงการไม่ติดแบ็คลิสต์คุณก็ค่อยรายงานตัวกลับ แต่ถ้าเกิดไม่มีโครงการนะคะ คุณยิ่งอยู่นานคุณก็ยิ่งโอเวอร์วีซ่าดังนั้นมันก็ต้องวัดดวงเสี่ยงเอานะอ่ะใครอยากให้มาดามดูแลงานจดทะเบียนงานวีซ่านะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ก็เอาวิวมาฝากบานาฮิลไปแล้วค่ะ